หลังจากทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ
โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ไปดูคลิปวิดีโอกันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำงานประ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครู
งานประดิษฐ์กันเลย ค่ะสำหรับกิจกรรมการประดิษฐ์พัดส่ายคลายร้อนนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือจานกระดาษค่ะ มีจานกระดาษนะคะ มี ไม้ไอศครีมสองอันค่ะ แล้วก็มีสีเทียนค่ะ หรือว่าจะเป็นสีไม้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีเทปใสค่ะ งั้นเรามาเริ่มลงมือประดิษฐ์กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับลวดลายลวดลายบนจานกระดาษนะคะ เด็กๆสามารถออกแบบได้ตามใจชอบเลยค่ะ คุณครูก็จะประดิษฐ์ด้วย
ไม่ใช่ค่ะมาตรงๆเลย เด็กๆลงมือได้เลยนะลูก
ค่ะ ถ้าคนไหน ระบายสีหรือว่าตกแต่งจานกระดาษเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการนำไม้ไอไม้ไอศครีมนะคะมา มาติดเข้าด้วยกันค่ะ
หนึ่งนะคะ
เด็กเด็ก เด็กๆคนไหนนะคะ ช่วยคุณสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถ ช่วยระบายสีหรือว่าช่วยกันออกแบบนะคะ ว่าเด็กๆอยากจะวาดเป็นรูปอะไร อยากจะวาดเป็นรูปผลไม้หรือว่าอยากจะวาดเป็นรูปสัตว์ตัวไหน หรือว่าอยากจะวาดเป็นรูปดอกไม้นะคะ เด็กๆสามารถ ออกแบบแล้วก็ช่วยกันวาดจากคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะคะ
คุณครูขาไม้ทำยังไงคะ
ขั้นตอนไม้นะคะ นี่ค่ะสำหรับขั้นตอนไม้นะคะเราก็จะเอาไม้ไอติมสองอันนะคะ มา มามาทับกันค่ะ แล้วเราก็จะใช้เป็น เราก็จะใช้เป็นสกอตเทปนะคะ เราก็จะใช้สกอตเทปติดตรงแท่นไม้ไอติมอย่างนี้นะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะ แล้วก็ติดให้เข้าด้วยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ <laughs> ติดทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะ นี่ค่ะ ติดให้ได้แบบนี้เลยนะคะ เอาไม้ไอติมมาทับกันค่ะแล้วก็ใช้เทปใสนะคะติดทั้งหน้าแล้วก็ทั้งหลังเลยค่ะ โอเค ค่ะสำหรับคนไหนที่ ระบายสีบนจานกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เตรียมแท่นไม้ไอติมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือการนำไม้ไอติมนะคะมาแปะไว้ ที่หลังของจานกระดาษค่ะโดยเราจะแปะอย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะใช้เทปใสค่ะ เราก็จะใช้เทปใสในการ ติดแท่งไม้ไอติมเข้าด้วยกันกับจานกระดาษนะคะ แล้วก็ติดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะ นี่ เรียบร้อยเท่านี้เราก็จะได้เป็นพัดส่ายคลายร้อนตามแบบของเราแล้วค่ะ ถ้าใครอยากจะนำเสนอผลงานของตัวเองนะคะสามารถกดปุ่มยกมือได้เลยค่ะ โอเค ค่ะ น้อง
ค่ะ น้องภาคินค่ะ
นำเสนอได้เลยค่ะ
อ่ะ อันนี้พิมทำพัดรูปอะไรครับ
พัดรูปแตงโมเหมือนฟูซีครับ
<laughs> โอ้สวยมากๆเลยค่ะน้องภาคิน
อ่ะแล้วแล้วมันมีอะไรบ้างลูกลองบอกคุณครูบ้าง
มีเม็ด
แล้วก็ตรงนี้มันสีอะไร
สีแดง สีเขียว อันนี้สีลายไม้อะ
ไม้สีอะไรลูก
สีเทา
สีอะไร
สีเนื้อ
สีเนื้อครับจบยัง
แล้วเราก็เซฟสีเลย
เอาจบ
แตงโม
ครับ อ่าแตงโมอ่ะ ขอบคุณจบยัง
อ่า
น้องพาคินลองพัดดูก็ได้นะ
เอิญ
อ่ะ
คะ
จะคอ
เย็นไหม
เย็นไหมเอ่ย
เย็นไหม เย็นไหมครูถาม
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะน้องพาคิน
ที่นี่มันอุ่นอุ่น เย็นเย็น
บอกคุณครูสิยกมือ
คนต่อไปน้องมินาค่ะ น้องมินาทำเป็นรูปอะไรคะวันนี้
บอกครูสิ
แตงโม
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 และก็มีชื่อข้างหลัง
อ่า มีที่ข้างหลังของครูซีเลยใช่ไหมคะ ไหนเออแตงโมของน้องมินาเป็นยังไงบ้างคะ มีสีอะไรบ้างเอ่ย
แดงเขียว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 
เม็ดสีอะไร
เขียวแดงใช่ไหมคะ
ดำดำ
ค่ะ
อ่ะพัดเย็นไหมพัดให้ครูดูสิ
ไหน ไหนน้องมินาลองพัดดูสิคะ
ก้านก้าน
เย็นไหมเอ่ย
ก้าน ก้านก้านสีดำดำ
เย็นไหม
ก้านก้านสีอะไรเนี่ยก้านสีอะไร
น้ำตาล
น้ำตาลอ่ะพัดให้ครูดูซิเย็นไหม
ไม่เย็น
ฮะ
ไม่เย็น พัดลมไม่ออก
พัดอย่างนี้นี่อ่ะเย็นยัง โอเค
จับลมหน่อย
ค่ะขอบคุณครูด้วยลูก
ค่ะขอบคุณค่ะน้องมินา
แตงโมเขา หนักหนัก
คนต่อไป
แชปเปอร์ค่ะ
น้องชัปเปอร์ ชัปเปอร์ทำเสร็จแล้วยังเอ่ย ทำเสร็จแล้วยังครับ น้องชัปเปอร์ ยังหรือเปล่า
โอเคค่ะงั้นคนอื่นก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาที่แชปเปอร์นะ
ได้ค่ะ คนต่อไปค่ะ
ใครเสร็จแล้วยกผลงานให้คุณครูดูซีดูได้เลยนะคะ น้องแก้วเสร็จหรือยังคะ
ค่ะ
ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
เป็ดสกัดเดฟ
ติดสก๊อตเทป
ดูหนูเอาเป็นเรนโบว์ค่ะ
เออสวยมากๆเลยค่ะ อ่าเรนโบว์ของหนูมีสีอะไรบ้างคะ
สีอะไรบ้างคะ
สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงสีส้มสีเหลืองสีชมพูสีม่วง
อ๋อน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นเรนโบว์ที่สวยมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะด้วย
ไหนลองพัดแล้วยังคะ
ลองคะหรือยัง
ลองพัดแล้วยังเอ่ย
เออหนูยังติดสกอตเทปหนึ่งอันนะคะ
<laughs> อีกครั้งสอง
ลองลองพัดดูสิ
เอาลองพัดกันค่ะ
ให้หนูออกไปเป็นอะไรจากกล้องหน่อย เฮ้ทำไมกล้องต้องตามหนูด้วยล่ะ
เสร็จหรือยังคะ
ทำไมต้องแม่คะเสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะไม่กล้อง
ขอบคุณค่ะ ใครเสร็จแล้วอีกบ้างคะ ยกมือได้เลยนะ
น้องพีทน้องภูเสร็จหรือยังคะ เสร็จไหมคะ
อ่ะเอานกอินโชว์เป็นรูปอะไรทะเล
อ่า
ทะเลค่ะ
นำเสนอเลยค่ะวาดรูปอะไรคะ
เออภูเป็นทะเลค่ะ
ต้องยืนยืนนั่งลงค่ะ
โชว์โชว์ก่อนเอาข้างหน้าออกข้าง
ชูให้ครูดู
เอาข้างหน้าออกให้คุณครูดู
หน้าข้างหน้าออก ข้างหน้า
แล้วสวัสดีค่ะยังโชว์สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีสวยพน
ะ
ะ
มมือ
สวัสดีค่ะ
วาดเป็นรูปอะไรกันบ้างคะ
อะไรลูก
รูปอะไรอ่ะพี่
อ่าบอก
เป็น
พี่
บอกบอกที
รูปป
โชว์ก่อน
ละคนทีละคน
ู
ทีละคนให้พี่พีโชว์ก่อน
เป็นรูปปู เป็นรูปนกเป็นรูปพระอาทิตย์
เอาโชว์โชว์ข้างหน้า
หันไป
เป็นรูป
หน้าออกหน้า
หันข้างหน้า
เป็นเป็นรูปมะพร้าวค่ะ เป็นรูปปลาค่ะ
เย็น
เป็นเป็นรูปท้องฟ้า
เป็นรูปวิวทะเล
พี่พีพี่
ชัด
วิวทะเลค่ะ
พีพี่พีคะพี่พีเธอมาทางนี้หน่อยคุณครูไม่เห็น
เป็นรูปวิวทะเลค่ะ
อ่านี่โชว์อย่างนี้
อ่าเป็นรูปทะเลใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะหยุดค่ะ
ทะเลมีอะไรบ้างเอ่ยคะ
ค่ะ
มีอะไรมั่งลูกมีอะไรมั่งบอกคุณครูดิ
มีอะไรบ้างไหนบอกคุณครูสิคะ
มีนก
มีนกเหรอคะ
มี มีพระอาทิตย์
มีอะไรอีก
มี
พระอาทิตย์
คะ
ท้องฟ้า
แล้วมีอะไรอีกคะ
ยังไง
ท้องฟ้า
แล้วก็มีเต่ามีปูมีหอย แล้วก็มีต้นมะพร้าวมีทะเล
อ่า มีต้นมะพร้าว
ค่ะ
โอ้
เสร็จแล้วค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ เก่งมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลย
ขอบคุณค่ะพนมมือ
น้องภูมานั่ง
สวัสดีค่ะหนู
ขอบคุณค่ะแล้วอีกอันหนึ่งรูปอะไรเอ่ยคะ
อัน ขอทำ
อ่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะครับอ่ะน้องภู
อ้าวอาโชว์
ทะเล
โชว์
โอ้
สีชมพู
อาโชว์
นกออก
อ่ะน้องภูโชว์เดี๋ยว
รูปอะไร
ต้นอะไรคะ
โชว์โชว์ต่อแล้วน้องภูวาดอะไร
เอ่ย
เพราะว่าทะเลค่ะ
อ่าทะเล
ครับผม
มีอะไรบ้างครับ
มี มี มีมีหอยค่ะมีปู มีหอย
อันนี้หอยมีปูมีปลา
มีหอยค่ะ มีหอยมีปูมีปลาค่ะ
แล้วมีอะไรอีกครับ
ครับผม
มีปลา มีนกมีต้นมะพร้าวครับ
มีภูเขา
มีภูเขา
มีภูเขาครับ
ภูเขา
หมดยังลูก
อ่า
หมด
มีนกครับ
มีนกด้วยนะคะ
ครับ
ครับผมสวยมากๆเลยขอบคุณครับ
ครับ
ครับดีๆขอบคุณขอบคุณดี
ขอบคุณดีๆขอบคุณบางครู
ขอบคุณค่ะมีท้องฟ้าค่ะ
ขอบคุณครับผม
นะคะว่ามีท้องฟ้า
มีทรายค่ะ
ๆอ่าอ่าอ่าโอเคลูกอ่ะเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
ครับมีทรายด้วยครับ
โอเคค่ะ ต่อไปน้องอัลมอนด์นะคะเดี๋ยวตามด้วยน้องพาวนะคะ
อ่าม่อนครู
เลย
พูดเลย หืม หนูวาดรูปอะไร
ว่า ว่า
บอกครูสิ
น้องแอมอนวาดรูปอะไรคะ
ว่าดูสายรุ้งกับหนู
สายรุ้งนะคะ
แล้วมีตัวด้วย
อ่าสายรุ้งของน้องแอมอนมีสีอะไรบ้างคะ
มีสีอะไรมั่งสายรุ้งอธิบายให้ครูฟัง
สีม่วง
ค่ะ
สี
อ่ามี
ม่วง
สีเขียว
ค่ะ สีเขียวสี สีเหลืองสีส้มสีแดง
ค่ะ โอเคเลยค่ะ
แล้วตัวหนูอยู่ตรงไหน
นี่อยู่ตรงกลาง
ไหนมีน้องแอมอนด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่
<laughs> ค่ะ
อืม
น้องแอมอนลองพัดแล้วยังเอ่ยลองพัดตัวเองไหม
ขอบคุณ อ่ะลองพัดสิลองพัดสิ เย็นไหม พัดให้ตัวเองไปเลย
เย็นไหมสบายไหม <laughs> อืม
สบายป่ะลูกบอกครูสิ ขอบคุณค่าลูกขอบคุณ
<laughs>
มันจะดูดแล้ว
ค่า <laughs> เดี๋ยวทำใหม่
หลวงพ่อนางเร็วอ่ะ
ขอบคุณค่าลูก ไปแล้วคนอื่นจะได้บอกต่ออ่ะขอบคุณค่าเลย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
น้องพาวค่ะ
น้องพราวนำเสนอได้เลยค่ะ
อ่ะหนูทำอะไรคะ
ทำ
เป็นรูปอะไรคะ
ทำ
เรนโบว์
ค่ะ
เป็นเรนโบว์
เป็นโบ
อ่า
จะพูดดังๆค่ะ
มีสี
เป็นโบค่ะ
เรนโบว์มีสีอะไรบ้างคะน้องพราว
แดง
สีแดงสี
สีส้ม
สีม่วงสีสีเขียวสีเหลือง
สีส้ม สีน้ำ
สีน้ำเงิน
อ่ะพูดดัง
สีน้ำเงินค่ะ
ๆมีหลากหลายสี
มีหลากหลายสี
มีหลากหลายสีเลยใช่ไหมคะอ่าน้องพราวลองพัดแล้วยังเอ่ย
ชัดเนี่ย
ลองพัดแล้วยัง เป็นยังไงบ้างเอ่ยมีลมไหม
เย็น
เย็น
มีลมเย็นๆไหม
ค่ะ เย็นค่ะพูดดังๆสิ
เย็น เย็น
<laughs> มีใช่ไหมคะ โอเคเลยค่ะ
เอาโชว์คุณ โชว์คุณครู
อืม นำเสนอเรียบร้อยแล้วยังเอ่ยน้องพาครบแล้วยังคะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่อไปเลยค่ะน้องธันวา น้องธันวานำเสนอเลยไหมคะ
เมื่อกี้น้องพาวเปิดไมค์ไหมคะคุณครู
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะ
ขอบคุณ
น้องธันวานำเสนอไหมคะ
อ่าน้อง อ่าน้องทานนำเสนอ
หนึ่ง
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีครับของน้องธันวาก็เป็นรูปอะไรครับ
อ่าโชว์ครูหน่อยครับ โชว์ครูหน่อย
พี่เตี๋ย
โชว์ก่อน โชว์ก่อนโชว์ก่อน
พี่เตี๋ยค่ะ
อ่าเรนโบว์
เรนโบว์มีสีอะไรครับ ตอบครู
มีตี orange มีตี
มีสี orange
green มีตี yellow มีตี blue
<laughs> อ่าสวยมากๆเลยครับน้องธันวาไหนน้องธันวาลองพัดแล้วยัง
อ่ะโชว์ครูหน่อย พัดยังพัดยัง
ลองลองพัดแล้วยังเอ่ย
พัดยังอืม
อ้าว
อ้าวอ้าวล่วงไปแล้วอ้าวพัดยัง
<laughs> สนไปแล้ว
อ้าวมาสวัสดีครูก่อนสวัสดีขอบคุณครับสวัสดีก่อนเลย
ชะ
สวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อน้องชัปเปอร์ อ่าน้องชัปเปอร์ครับทำอะไรครับวัน
บอกสวัสดีครับ
สวัสดีคร
นี้วาดเป็นัรูปอะไรเอ่ยสวัสดี
บ
ทำอะไรอ่ะ
ครับ
เจเปอร์ทำมีลูกองุ่นด้วยครับ นี่มีลูกองุ่นด้วยครับแล้ว อันนี้คือสีเขียวอันนี้คือสีชมพูอันนี้ สี
สีเหลือง
สีเหลืองอันนี้ก็คือ สีฟ้าอันนี้ก็คือสีแดงแล้วอันนี้ก็คือสี
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินครับเอาโบกได้เลย
อ่า
โบกยำไป
ดีมากๆเลยครับลองพัดแล้วใช่ไหมเอ่ยลองพัดแล้วใช่ไหม
ถ้า ไม่เป็นไร
ฟังที่คุณครูพูดอ่ะ
<laughs> ลองพัดแล้วใช่ไหมครับ พัดแล้วยังสบายไหมเย็นไหม
เย็นไหม
<laughs>
เดี๋ยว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 
เอ
ขอบคุณครับก่อน
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะที่สอนเบอร์ทำครับครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดีแท้
เอ่อนำเสนอครบแล้วใช่ไหมคะขาดใครอีกไหมคะ ครบแล้วนะคะงั้นเรามาถ่ายรูปผลงานร่วมกันดีไหมคะอ่าให้ทุกคนเอาผลงานมาใกล้ๆหน้าตัวเองเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ มาครบทุกคนยังเอ่ย ดูผลงานเลยค่ะ หนึ่งสองสาม เราจะถ่ายแล้วนะอ่านเนาะเอาอีกรูปนึงค่ะโอเคค่ะ
อีกรูปอีกรูป
อีกรูปนึงค่ะ
สวยมาก
โอเคค่ะ ผลงานทุกคนน่ารักกันแล้วก็สวยกันมากๆเลยค่ะแล้วอย่าลืมนะคะอย่าลืมเอามาพัดเวลาร้อนๆเราก็สามารถใช้พัดนี้พัดได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมของครูซีก็มีเท่านี้ค่ะวันนี้ ค่ะ
เราลาไปเลยเนาะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลา
บายบายนะเธอ
คิดถึง
คิดถึงเธอเสมอ
โบกมืออำลา พบกันได้ไร
พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า
บ๊ายบาย
วันไหนที่จะโบกมือ
บ๊ายบาย
เด็กคนละมือ
บ๊าย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอา
กันนะคะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ
แม่จะเป็น คุณครูขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ